สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะเราก็จะมาห่อของขวัญกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยถ้าห่อของขวัญก็ต้องมีงานวันเกิดดิแม่
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยวันนี้เป็นวันเกิดของใครครับเนี่ย
วันเกิดน้องฟิลค่ะ
เย
เย้
้ก็คือน้องฟิววันนี้ไปโรงเรียนนะครับเขาไปซ้อมอะไรอะแม่
ค่ะ ตีแบด
ตีแบดนะครับแต่วันนี้เราห่อของขวัญล่วงหน้าเพราะไม่อยากให้เขารู้นะครับถ้าน้องฟิวเห็นคลิปนี้แสดงว่าน้องฟิวรับของขวัญไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเอาไปลงปุ๊บอ้าวเขารู้ก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ
อันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะ
ใช่ครับ
พี่ฟิล์มก็ไม่อยู่
ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาห่อของขวัญวันเกิดให้กับน้องฟิวนะครับเดี๋ยวมาดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ
อะไรอ่ะแม่ปีนี้เขามาสายกีฬาเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะ
ใช
ไม้แบตห่นึ่งอันที่เขาอยากได้นะครับ
อืม
อันนี้เท่าไหร่แม่
อันนี้มันลดราคา เหลืออยู่3,475มั้งถ้าไม่
จากปกติเท่าไหร่
จากปกติเกือบ7,000อ่ะ
ฮะไม้แบตอันหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ปอดหู เฮ้ย
ถ้ารวมอันนี้เสร็จวันนั้นแม่จ่ายไป3,750
อ๋อแต่อันนี้ก็คือของลดราคามันเลยถูกลงนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ถือว่าดีเป็นการสนับสนุนให้เล่นกีฬาเนาะ
ใช่ออกกำลังกาย
ครับผมแล้วก็มีไม้แบตอันเดียวแม่ปีนี้ที่เขาอยากได้
มีอีกค่ะ สี
มีอะไรอีกแม่
100แท่ง
สี100แท่ง
นี่
ฮะ
นี่เลย
สี100แท่ง100เฉดสีว่างั้น
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาอยากได้สีอะแม่
ไม่รู้
เขาบอกเขาเกริ่นๆมา
ใช่ประมาณนี้
อยากได้สี100แท่ง
อันนี้ก็แพงอยู่นะ
เท่าไหร่แม่
อันนี้1,500นะคะ
สี100แท่งอะนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าใช้ยันเรียนจบอะเอาจริงๆ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นสีอะไร
ครับอันนี้มันเป็นสีไม้แม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สีไม้
ฮะ ก็นี่ไง100 color ก็100สี สีเทียนเหรอเดี๋ยวนะขอดู
ไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่สีไม้พ่อ
อ๋อเป็นสีเทียนแม่สีเทียนสีเทียน
อ่ะ
100แท่งนะครับที่เขาอยากได้เขาอยากได้แค่นี้ปีนี้
ค่ะ ใช่
จริงๆอยากได้รองเท้าตีแบตแต่เขารอไม่ไหวเขาเลย
อ่า ไปซื้อแล้ว
ใช่เราก็โอเคนะครับเฮ้ยน้องๆบอกว่าทำไมวันเกิดพ่อวันเกิดแม่วันเกิดพี่ฟิล์มน้องฟิลเปย์หนักจังแต่ทำไมวันเกิดน้องฟิลให้แค่นี้เองเหรอ
แต่ เรามีเซอร์ไพรส์
ใช่เหรอแม่
อีกหนึ่งชิ้นคือชิ้นใหญ่มาก
มากแค่ไหนแม่ ทีวีเหรอแม่
เห็นไหมถุงอะไรคะ
อะไรก็ช็อปไอทีต้องที่ BNN ก็บานาน่า
เออ คิดว่าอะไร เดี๋ยวให้ดูก่อนอุ้ยตื่นเต้นมาก น้องฟิลคือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้ด้วย
รอ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้บอกและเขาไม่ได้ขอ
อ่ะ ใช่เขาไม่ได้ขอนะแต่ปีที่แล้วเขาขอ iPhone 13 เราก็ซื้อให้แต่ปีนี้เขาไม่ได้ขอโทรศัพท์เลยแต่ที่เราซื้อเพราะว่าไอ้ที่บานาน่าเขามีให้เอาเครื่องเก่าไป
ครับ
turn เครื่องใหม่เราได้ราคาดีมาก
จริงๆแล้วพ่อถามี iPhone 12 Pro Max
อ่า
แล้วทีเนี้ยพ่อก็ไปซื้อ 13 แล้ว 12 Pro Max อะพ่อไม่ได้ใช้เพราะเครื่องมันใหญ่แล้วมันหนัก
ใช่ อ่า
แล้วเสร็จพ่อก็เอ้ยตอนแรกเอาไว้เป็นเครื่องในออฟฟิศไว้โทรเข้าโทรออกใช่ไหมพ่อก็มองว่าเฮ้ยแล้วเดี๋ยวราคาก็ตกลงไปเรื่อยๆเราก็เลยเอาไปประเมินราคาเขาตีให้
อ่า ใช่
20,000 กว่าเฮ้ย
ใช่คือได้ราคามากเลยนะได้22,000
ใช่ แล้วทีนี้พ่อก็ 12 Pro Max ไป turn แล้วก็เพิ่มตังเครื่องใหม่อีก
อืม นี่ เครื่องนี้เลยค่ะ iPhone 14
เพิ่มเงินเท่าไหร่นะแม่
คือ 20,000นี่ได้เครื่องนี้มา
สี
สีขาว
มาอันนี้ไม่ใช่ของพี่ฟิล์มนะ เดี๋ยวค่อยดูในคลิปช่องแฮปปี้เราจะแกล้งฟิลให้ปวดหัวเลยนะครับ
<laughs> เราจะให้3กล่อง
มาดูมีอะไรบ้างนะครับ
นี่ 3กล่อง
มาดู
พ่อจะทำยังไงอ่ะ
ก็จะมีเคสนะครับอันนี้ซื้อมาให้เลยก็เป็นเคสนะครับของ iPhone 14 นะครับ แล้วก็นี่ก็คือตัวเครื่องนะครับอยู่ในนี้นะครับ นี่เลยสีขาว เฮ้ยตัวนี้มันเป็นตัวโปร
อันนี้14 Pro คือน้องฟิลไม่เคยใช้14 Pro 14 Pro Max หรืออะไรเลยคือ
อะไร 14 Pro Max มันเพิ่งออกเมื่อวาน
เออ
13 ฟิลใช้ 13 ธรรมดาเหมือนพ่อนั่นแหละ
ใช่ อย่าง11ก็11ธรรมดา
ครับอันนี้ก็จะเป็น 14 Pro นะครับมีกล้อง 3 ตัวนะไม่ใช่ของพี่ฟิล์มนะบอกก่อนเลยนี้เครื่องใหม่
ใช่ อันนี้ เครื่องแรกของน้องฟิล
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะคือไม่ได้เปย์นะที่ซื้ออ่ะคือพ่อเอาเครื่องเก่าไป turn
ใช่
เพราะ iPhone อ่ะถ้าเกิดว่าเอาไปขายตอนตกรุ่นมากๆไม่มีราคาละนะครับแล้วก็ไป
ใช่
turn ได้ 20,000 กว่าเราก็เพิ่มเงินอีก 20,000 นิดๆเดี๋ยวพอเอาวันนี้ให้น้องฟิลเราก็จะเอาเครื่องเก่าน้องฟิลไปขายอีก
ใช่ค่ะ
<laughs> เงินหมุนกันอยู่อย่างเงี้ยนะแม่นะ
<laughs> ใช่มันก็เลยแบบว่าเฉลี่ยแล้วก็นิดหน่อยอืม
ใช่ก็อยู่ที่หลักพันนะครับถือว่าโอเคอยู่ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าวันเกิดน้องฟิลปีนี้นะเขาจะกรี๊ดขนาดไหนนะแล้วเราต้องแกล้งแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่
ไม่บอกว่าแกล้งยังไงแต่บอกเลยปวดหัว
นี่เห็นไหมมี3กล่อง อ่า
นะครับ
คือ ตอนแรกเราไม่ได้บอกเนาะว่าพ่อมีของขวัญให้
ครับ
เราบอกแค่ว่าพ่อจ่ายค่าดำน้ำค่าที่พักที่เขาอยากไปดำน้ำช่วงวันเกิดของเขา
ลืมบอกก็คืออย่างนี้พ่อถามฟิลว่าฟิลปีนี้อยากได้อะไรเขาตอบพ่ออย่างแรกคืออะไรรู้ป่ะ
อ่า ไปดำน้ำ
ไปดำน้ำอยากจะไปจัดวันเกิดที่แสมสารเหมือนครั้งก่อนนู้นที่เคยไปจัดครั้งนึงเขาบ่อกเขาชอบพ่อก็โอเคก็เลยชวนทีมงานบวกพวกเราด้วยทั้งหมด11คนนะครับที่ไปกันแล้วพ่อก็ถามว่าเอ้ยฟิลของขวัญอยากได้อะไรเขาบอกอยากได้ไม้แบตรองเท้าแบตเสื้อผ้ากีฬาอะไรอย่างนี้แล้วก็สีใช่ไหมเราก็เลยไปซื้อให้แต่เราไม่ได้บอกว่าเราซื้อโทรศัพท์ให้นะฮะ
ใช อ่า ค่ะ อ่า ใช่ อืมใช่ค่ะ ส่วนของพี่ฟิล์มเขาเกริ่นกับพี่เขาไว้แล้วว่าอยากได้แพนโดล่าแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะซื้อให้เปล่านะอันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
โอเคนะปีนี้ก็ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราขอห่อของขวัญก่อนนะย้ำนะครับน้องฟิลเห็นคลิปนี้ทุกคนเห็นคลิปนี้น้องฟิลได้ของขวัญไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับเซอร์ไพรส์แน่นอนนะแล้วก็ไปตามดูด้วยในช่อง Happy Channel ได้ครับงั้นเราห่อของขวัญก่อนดีกว่าแม่โอเคครับ
ค่ะ เพราะว่าน้องฟิวจะตื่นเต้นไหม
เพราะว่าเขาตื่นเต้นแหละแต่ตอนนี้ที่ตื่นเต้นกว่าคือแมวในบ้านเรานี่แหละแม่วุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยเห็นปะ
ใช่ อยากแกะแน่เลยเนี่ย
แมวอะนะ
เมื่อกี้ก็คาบ อันนั้นไปเล่น
อันนี้ตัดแปะเหรอ
ตัดแปะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวน้องฟิวก็ฉีก
โอ้แม่ต้องเอาอันนี้ไว้ข้างในเว้ย
ไม่ได้แล้ว
โอเค นี่ตอนนี้กำลังห่อของขวัญอยู่นะครับเดี๋ยวไว้ห่อเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แม่ต้องจำให้ได้นะกล่องไหน ใส่เคสกล่องไหนใส่กล่องเปล่ากล่องไหนใส่โทรศัพท์
ไม่ให้หยิบอีกกล่องที่มีโทรศัพท์ไปก่อน
ให้ก่อนนี่ปวดหัวเลยนะฟิวกรี๊ดเลยนะ ต้องจำให้ได้นะรู้เปล่า
เดี๋ยวต้องเขียนไว้ ไม่งั้น
1 2 3เหรอ
ใช่
โอเค
อันนี้กล่องที่หนึ่งกล่องที่สองอะไรอย่างเงี้ยไง ไม่งั้นจำไม่ได้แน่
เป็นไรอะมี่ มี่ก็มันลุ้นเหรอโอ้โหมี่ก็มันลุ้นโอ้โหของขวัญพี่ฟิวไม่มีของขวัญมี่มั้งเหรอ นี่ลาเต้บอกผมนี่นะอยากได้ของขวัญด้วยพ่อ พี่ดิโอ พี่ดิโอ พี่ดิโอ
เออประมาณ
ตอนนี้นะครับเราก็ห่อของขวัญเสร็จแล้
นี
ว่ อ่ะกล่องใหญ่คืออะไรแม่
อันนี้ไม้แบตกับสีค่ะ
ฮะรวมกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วต่อไปข้างบน3กล่อง
อันนี้กล่องเซอร์ไพรส์ของพ่อทาค่ะ
อันไหนเป็นอะไรมั่ง
ต้องบอกเลยใช่ไหม อันนี้เคสโทรศัพท์ อันนี้กล่องเปล่า
แล้วก็
อันนี้โทรศัพท์
คือให้โทรศัพท์ก่อน
อ่า
<laughs> คืออย่างนี้เราจะให้เขาทำภารกิจอย่างเช่นร้องเพลงเต้น
เขาแกล้งแม่ไว้เยอะ เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงชาติแทน
แล้วก็เราก็จะให้ไป1กล่อง
<laughs> อ่า
พอแกะมาเขาอะไรเคส
เออ
เราก็เฉยๆ
ลองใส่ของเขา เอ้า ก็ใส่ไม่ได้ เออ
ก็ไม่เป็นไรอันต่อไปให้เขาแกะอันนี้
กล่องเปล่า
เฮ้ยเป็นกล่องไอโฟน
เอ้ย เหมือนของพี่ฟิล์ม
ของพี่ฟิล์มหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยปั่นเขา
อ่า ใช่
พอเสร็จให้อันที่3อีกกล่องมาแล้วเอ้ยเคสมาแล้วกล่องมาแล้วโทรศัพท์ต้องมา
นี่ ใช่
พอได้โทรศัพท์เขากรี๊ดดีใจใหญ่เลยฟิล์มก็บอกอันนี้ของพี่พี่ให้ยืมเอามาแกล้ง
เออ
ฟิลก็จะแบบโห
อืมเออ
อะไรอ่ะแล้วตอนหลังก็เฉลยฟิล์มก็ทำเป็นดึงโทรศัพท์มาถ่ายรูปหน่อยฟิลฮะ
เออ
เฮ้ยอันนั้นของพี่ฟิล์มแล้วเนี่ยของหนูกรี๊
เอ๊ะ
ดเย้นะครับก็นี่แหละครับอันนี้เราทำคลิปแบบเตรียมของขวัญให้กับน้องฟิลนะครับก็อย่างที่บอกนะครับน้องๆได้ดูคลิปนี้ก็คือน้องฟิลได้ของขวัญไปแล้วแล้วก็ไปตามดูต่อในช่อง
ค่ะ
Happy Channel ด้วยนะคร
ใชั่ว่าพี่ฟิล์มจะให้อะไร
บ ครับผมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย